ชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ นี่หนึ่งในหนังสือพัฒนาตัวเองที่จะนำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ เป็นหนังสือที่แนะนำทั้ง หก เล่มเลยนะคะ ไปดูเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเวลาในชีวิตของคนเรานั้นสั้นเพียงนิดเดียวเท่านั้นค่ะ หนังสือเล่มนี้จะบอกว่าเราควรจะวางแผนการใช้เวลาที่มีอยู่อย่างไร ให้มีคุณค่ามากที่สุด เล่มที่สองนะคะ อุปสรรคคือทางออก เนื้อหาโดยคร่าวๆนะคะ เป็นการประยุกต์ใช้แนวคิดปรัชญากรีกโบราณนะคะ ฝึกฝนควบคุมตนเอง เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งร่างกายและก็จิตใจ และที่จะเน้นความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ต่อมาเล่มนี้นะคะ ชีวิตนักลงทุนแบบนี้สิโคตรดี นี่ก็เป็นหนังสือระดับตำนานเล่มหนึ่งนะคะ ที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาแนะนำให้อ่านเลยค่ะ วิธีการคือ How to Win Friends and Influence People ก็ฟังฟังกันไปนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงค่ะ อันนี้เป็นวิธีชนะมิตรและก็จูงใจคนนะคะ เป็นวิธีการของเดล คาร์เนจีนะคะ นอกจากที่วอร์เรน บัฟเฟตต์จะเคยบอกว่าการลงทุนในหลักสูตรของเดล คาร์เนจีนั้นนะคะ เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล หืม ต้องไม่พลาด ต้องรีบไปหามาอ่านเลยนะคะ เล่มนี้ รู้สึกจะเป็นเล่มที่สี่นะคะ สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยนิสัยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นตัวอย่างวิธีการแก้นิสัยที่ไม่ดี เริ่มจากการฝึกสร้างนิสัยที่ดีในทุกวัน เริ่มจากวันละเล็กวันละน้อย โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ จะแนะนำทริคดีๆ เพื่อช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา Principle Your Guide Journal อีกเช่นเคย ลิ้นแข็งลิ้นพันนะคะ เนื้อหาก็จะเป็นการสรุปหลักการสำคัญพร้อมทั้งแบบฝึกหัดที่ผู้เขียนซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารของ Hedge Fund ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกนะคะ เรเดลิโอนะคะ เป็นผู้เขียนค่ะ เขาจะแนะนำหลักการสำคัญเพื่อใช้สร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คิดแล้วคิดอีก Think Again เป็นเล่มสุดท้ายค่ะ สำหรับที่จะมาแนะนำวันนี้นะ คือให้ฝึกคิดแบบนักวิทยาศาสตร์นะคะ ด้วยการตั้งคำถามต่อชุด ความเชื่อเดิมๆ และการหาความรู้ใหม่ๆ ทั้งยังแนะนำวิธีการในการโน้มน้าวใจคนอีกด้วยนะคะ เช่น การเป็นผู้ฟังที่ดี และการหาจุดร่วมให้เจอนะคะ จบแล้ว หก เล่มนะคะ ก็อยากจะได้เนื้อหาเน้นๆ แน่นๆ นำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาตัวเองนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์หรือร้านหนังสือทั่วไปนะคะ